ขนาดขยับแล้วนะมีการเสียงกองเชียร์ดัง
ยกขึ้นเลยเดินมานี่
เอาครับฝ่ายน้ำมัน ถดไม่ได้ยินเลยครับได้สักคืบเลยครับฝ่ายแดงก็ เอาบ้างบ้างหลายคนหลายคน เอาฝั่งนู้นก่อนนู้นก่อนเขาจะแบบนี้ครับให้นักมวยจับบ่าขึ้นลงไปได้ครับ ยกเดียวนะครับคู่นี้ก็3 ยกก็สงสัยก็จะมืดนะครับ เดี๋ยวนี้ไปหลับฟังนู้นก็ได้ ตอนนี้พี่เลี้ยงนำหน้า เดี๋ยวโหด กองเชียร์เหนื่อยกว่าครับลุ้นอยู่ครับ
นะครับ คู่นี้ทำการแข่งขันนะครับทำการแข่งขันนักมวยหญิงนะครับนักมวยหญิงนะครับ โดยระหว่างนะครับ พี่จุ๋มนะครับพี่จุ๋มนะครับ กับพี่วันนานะครับพี่วันนา พี่เลี้ยงเรื่อง นะครับคู่นี้นะครับ คู่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผู้ชนะนะครับผู้ชนะจะได้นะครับ รางวัล300 บาทนะครับจากการทำการแข่งขันนะครับใส่เสียงมันแตกจังพี่เบา เสียงมันตุ่มตักนิดที่กับ เสียงมันแตกเสียงมันแตก นะครับ ผู้ชนะนะครับผู้ชนะจะได้300 บาทนะครับได้300 บาท จาก คณะ จัดการ ทำการแข่งขันกีฬาในวันนี้นะครับจากกรรมการกลางนะครับได้300 บาทส่วนผู้แพ้ก็ได้รางวัลเหมือนกันนะครับได้รางวัลเหมือนกันส่วนผู้แพ้ได้200 บาทนะครับจากพี่เทศนะครับจากพี่เทศนะครับ200 บาท นะครับพี่เทศให้200 บาทสำหรับผู้แพ้นะครับ พี่บ่าวใส่เสียงมันแตกจังครับ ไฟมันไม่พอนะไฟไม่พอโอ้ครับผมเป็นเสียงมันแตก นะครับกำลังจะทำการแข่งขันนะครับคู่นี้แข่งขันกันยกเดียวนะครับยกเดียวพอถ้าแข่งขันสองยกมืดแน่ นะครับปีมวยมา ยกที่หนึ่งนะครับ นะครับโดยฝ่ายแตะด้วยกันแล้วนะครับโดยฝ่ายแดงพี่วนาฝ่ายน้ำเงินพี่จุ่มนะครับมวยซ้ายทั้งคู่นะครับคู่นี้มวยซ้ายทั้งคู่นะครับเน็บบัดซ้ายเน็บบัดซ้ายนะครับเน็บบัดซ้ายนะครับเน็บบัดซ้ายนะครับเน็บบัดซ้ายครั้งหนึ่งนะครับเน็บบัดซ้ายนะครับ นะครับดูเชิงกันอยู่ตอนนี้เน็บบัดซ้ายจริงไงครับ เอาพี่จุ่มต่อยพุ่งไอ้ที่ยามาแล้วพี่นี่นะครับนะครับ ตอนนี้พี่วนาตอนนี้ไงครับ กำลัง แก้เกมอยู่กำลังแก้เกมทำไงดีเป็นผู้ชนะ นะครับ แล้วก็พี่จุ๋มว่าจะทำไงดีจะเป็นผู้แพ้อ๋อไม่ใช่ครับทำไงดีเป็นผู้ชนะเหมือนกันนะครับ ครับ เย็บบัตรซ้าย เย็บบัตรซ้าย เย็บ เย็บเย็บเย็บ นะครับ ตอนนี้ส่งยิ้มหวานๆให้กันนะครับดูรอยยิ้มกันก่อนนะครับใครยิ้มหวานกว่านะครับดูรอยยิ้มกันก่อนแยบมาซ้ายแยบมาซ้ายครั้งหนึ่งนะครับ แยบมาซ้ายครั้งหนึ่งนะครับเอาแยบมาซ้ายทีหนึ่งตบซ้ายตบซ้าย นะครับ นะครับดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับคู่นี้มวยหญิงนะครับมวยหญิงนะครับ ฝ่ายแดงเย็บมาซ้าย เย็บมาซ้ายนะครับเย็บมาซ้ายนะครับ มวยคู่นี้ซ้ายทั้งคู่นะครับคู่นี้นะครับซ้ายทั้งคู่ นะครับ เอาฝ่ายแดงเตะขวาไอ้ไม่ผิดครับนะ เย็บมาซ้าย ครับ ผมว่าคำแน่คู่นี้ผมว่าคำแน่นอน ตบหมัดซ้าย ตอนนี้นะครับจับตาดูนะครับยังไม่ออกหมัดขวาทั้งคู่นะครับ ยังไม่ออกหมัดขวาทั้งคู่ กำลังใช้ หมัดซ้ายกันทั้งคู่นะครับหมัดซ้ายหมัดยัดหน้านะครับ หมัดยัดหน้านะครับ หมัดยัดหน้านะครับตอนนี้ ยัดหมัดซ้ายอีก นะครับตบซ้ายนะครับยัดหมัดซ้าย ไหวครับไหวครับ เอาแทงเข้าขวาเอาเอาครับนั่น ตอนนี้กำลังส่งซิกครับกำลังส่งซิกกันอยู่ กำลังส่งซิกกันอยู่ ทำไงดีทำไงดีทำไงดี นะครับจะหมดเวลาแล้วครับจะหมดเวลาแล้ว ต่อยมาซ้าย ฝ่ายแดงต่อยมาซ้าย ฝ่ายน้ำมัน ฝ่ายน้ำมันครับฝ่ายน้ำมัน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 ครับไปครับฝ่ายน้ำมันฝ่ายน้ำมันฝ่ายน้ำมันเน็บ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 แทงเข่ายาวนะครับฝ่ายน้ำมันแทงเข่ายาวแล้วครับตอนนี้นะครับ พลิกเหลี่ยมมาแทงไปทีเลยนะครับนะครับ